สี่ราศีสุดปังโชคลาภวิ่งมาหาแล้ว ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีดวงดี การเงินมีโชคเข้าหา จนต้องขอบอกเลยว่าสุดปัง ดวงกำลังมาแรง โดยเฉพาะด้านการเงินก็หมุนเวียนดี มีโชคลาภถามหาได้แก่ ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม สมองโลดแล่น แต่การงานไม่ค่อยมั่นคง งานหลักมีความขัดแย้ง มีปัญหาจุกจิก ทั้งกับเพื่อนร่วมงาน การเงินมีโชคลาภเข้ามาบ้าง แต่มักจะอยู่ในมือได้ไม่นาน มีอันต้องเสียไป แถมยังมีเรื่องขัดแย้งเกี่ยวกับผลประโยชน์ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนต้องลงทุนลงแรงถึงจะประสบความสำเร็จ การงานเจอของหนัก ถ้าไม่เอาจริงเอาจังจะล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะมีคู่แข่งเยอะ การเงินส่วนใหญ่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง พอจะมีโชคแบบฟุกๆบ้าง ทำให้สภาพคล่องยังดี เพราะไม่ค่อยมีเวลาได้จับจ่ายใช้สอย ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน มีดวงการเริ่มต้นและการเปลี่ยนแปลงการงานพุ่งแรงแซงคู่แข่ง หัวสมองโลดแล่น มักมีความคิดเด็ดๆให้คนได้ทึ่ง การเงินหลังจากขยันหมั่นเพียร หาเงินมาจะได้ผลตอบแทนกลับมา มีโชคลาภให้ยิ้มได้ แต่ให้ระวังความใจอ่อนจะทำให้เสียเงิน ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม เริ่มมีเรื่องราวดีๆเข้ามาบ้าง การงานจากที่เคยทำงานเหน็ดเหนื่อยจะเบาแรงขึ้น การเงินเริ่มมั่นคง มีช่องทางหาเงิน หมุนเวียนได้ตลอด เคยช่วยเหลือใครไว้ เขาจะกลับมาตอบแทน มีโชคลาภในการเสี่ยงลุ้น เล่นหุ้น ดวงดีอันดับหนึ่ง ดวงพุ่งแรงแซงทุกราศี ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน เป็นราศีที่ดวงพุ่งแรงแซงทุกหน้าราศี มาอยู่ที่หัวแถว คุณเป็นราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่หนึ่ง ดวงดีในหลายเรื่อง ครอบคลุมทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ดวงดีจนน่าอิจฉาแต่เรื่องที่เด่นสุดๆ นั่นก็คือเรื่องการเงิน เหตุเพราะดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าเรือนการเงินอย่างกดุมภะ แถมได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชค ส่งผลทำให้ชาวราศีมีนติดชาร์ตอันดับหนึ่ง จะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ได้แบบไม่ยาก เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน หนึ่ง การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงิน แนะนำให้ทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง สอง การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงดีโชคลาภปัง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ